ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ดเช่นเก่าเช่นเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงชัดบ่เนาะครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์นะครับผม วันนี้ก็จะมายำไข่ดาวนะครับผม กินตอนแลงๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ สับข่าสับตะไคร้ให้หน่อยเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำยำไข่ดาวกินตอนแลงๆนะครับผม ไข่เงินผ่อนนะครับผม ไข่เงินผ่อนพี่น้อง ไข่ดาวนะครับผม <laughs> เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ไข่ก็ยังได้ดาวนะครับผม ตั้งแต่ไข่ก็ยังได้ดาวเด้อพี่น้อง เศรษฐกิจบ่ดีนะครับผม <laughs> เราจะมาทำยำไข่ดาวเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็จะปรุงก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มจากทางร้านนะครับผม ทางร้านยำบูมเองเด้อพี่น้อง เราก็จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเด้อพี่น้อง ซีฟู้ดไป 2 ทัพพี 3 เบิดโลด <laughs> ขี้คร้านกะ อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับผม น้ำเชื่อมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับผม ช้อนครึ่งนะพี่น้อง ยำไข่ดาวสูตรบูมนะจ๊ะ ข้าวโพดเอาไว้ก่อน แล้วก็จะมีน้ำมะนาวนะครับผม บีบมะนาวลงไปนะพี่น้อง บีบมะนาวลงไป บีบมะนาวลงไปนะครับ บีบมะนาวลงไป 3 เปียงพอ 4 เปียงก็ได้ 4 เปียงนี่แหละ อร่อย ใส่เปียงลงนะ แล้วเราก็จะยั่ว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 นะครับผม เราก็จะโคเลโคเลโคเลนะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นสีน้ำยำไหมครับผม สีน้ำยำมันบ่คันได้เข้ม บ่คันได้งามพี่น้อง เพราะว่าบูมเป็นคนกินเผ็ดเด้ อันนี้จะเป็นน้ำยำรสกลางๆ อยู่ที่ร้านบูมนะครับ มื้อนี้ลูกค้าหลายแฮงพี่น้อง ลูกค้ายำแบบหลายอีหลีครับผม อันนี้จะเป็นพริกเกลือนะพี่น้อง พริกเกลืออยู่ที่ร้านบูมนะครับผม นี่จะเป็นพริกเกลือเด้อ โอ๊ย นั่งทานไหมกัน อันนี้จะเป็นพริกเกลือนะครับ อยู่ที่ร้านบูมนะครับผม เราก็จะใส่พริกเกลือลงไปนะครับผม ใส่หมดเลยครับผม ใส่พริกเกลือนะครับ คนอีกพี่น้อง คนอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่ได้กินง่ายดอก <laughs> คือสิบ่ได้กินง่ายดอกมื้อนี้ <laughs> อันนี้จะเป็นพริกนะครับผม บูมจะเป็นคนที่แบบกินเผ็ดอะแหมพี่น้อง ก็ตามหน้าตาเนาะ อันนี้พริกเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นพริกบ่ เห็นบ่ พริกปั่นเลยเด้อพี่น้องครับผม พริกปั่นนี้เราก็จะปั่นใส่น้ำโซดานะครับ พริกปั่นร้านเราก็คือเราจะปั่นใส่น้ำโซดานะครับผม ใส่พริกลงไปอีกให้สีมันสวยแล้วก็ให้มันเผ็ดด้วยพี่น้องเอ๋ย อันนี้หอมแขกนะครับผม หอมแขกเด้อพี่น้อง หอมแขกก็เอามาจากอินเดีย เพราะมันเป็นหอมแขกนะครับ แป๊ว หอมแขกนี่ใส่หมดเลย ยำไข่ดาวเราจะไม่ใส่หอมเปรย์นะพี่น้อง ยำไข่ดาวสูตรบูมก็คือจะไม่ใส่หอมใบเลื่อยด้วยพี่น้อง อันนี้น้องไข่ด้วยพี่น้อง น้องไข่นะครับผม อย่าลืมสับตะไคร้ให้บูมด้วยนะครับผม ตะไคร้จะหมดแล้วนะครับ สับตะไคร้ให้ด้วยพี่น้อง <laughs> อันนี้ตะไคร้แล้วก็โรยลงไป นี่ อันนี้น้องแครอทโอ้แครอทมาฝากหน่อยไหมพี่น้องเห็นไหม น้องแครอทนะครับเราก็ใส่ลงไปอีกบูมน้อยเป็นคนที่กินผักเยอะนะพี่น้อง นะครับ อาจจะบ่ยิ้มแล้วพี่น้องไม่จะมากันเด้อมื้อนี้เมื่อยลูกค้าหลายแห้งครับผม ลูกค้าเยอะมากนะจ้าวันนี้ เราก็จะโคเลโคเลโคเลอีกนิดนึงพี่น้องคือสิบ่ได้กินง่ายดอกที่มือนี่ข่อย คือสิบ่ได้กินง่ายดอกชิมก่อนชิมแป๊บ มันยังออกหวานอยู่ ใส่มะนาวเพราะว่าข่อยบ่กินหวานไหมพี่น้อง บีบมะนาวใส่อีกใส่หดเปียกมันผล อันนี้เราก็จะใส่ ปูอัดได้พี่น้องปูอัดนะครับผมของข้าเจ้าเบนโตะได้พี่น้องของข่อยเบนตั้งนะครับ <laughs> เบนโตะกับเบนตังนะครับผมอันนี้เบนตังนะครับ <laughs> ใส่ปูอัดลงไปจ้า โคเละมานี่ ลืมข้าวโพดเราต้องใส่ข้าวโพดลงไปอันนี้จะเป็น น้ำยำไข่ดาวได้พี่น้อง ใส่ข้าวโพดข้าวโพดบ่ข้าวบ่ข้าวบ่มันข้าวโพดได้พี่น้องว่ามันข้าวโพดได้มีดข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดสองเปียงพ่อนะพี่น้อง หิวข้าวยังพี่น้อง เอาบ่พอในพ่อเครื่องบ่พอในพ่อได้นี่พี่น้อง เราจะต้องมีหอมเจียวนะครับผมเราใส่หอมเจียวอีกเด้อพี่น้องใส่หอมเจียวลงไปครับผมใส่หลายบ่ได้พี่น้องมันสิอ้วนนะครับผมมันสิอ้วนนะครับผม คนอีกพี่น้องครับนี่คือเครื่องนะครับผม วันนี้นำเสนอเมนูไข่ดาวลุยสวนนะพี่น้อง กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วมันก็จะเก็บเครื่องพวกนี้ก่อนนะจ๊ะ มุมนี้อัดจากมุมในห้องนะพี่น้อง นี่เราก็จะเตรียมไข่ดาวลงพาข้าวด้วยพี่น้อง ข่อยยังหัวถามว่าเอาข่อย อุ้ยปลาเลี้ยวไปอีกเด้อพี่น้องบ่ได้เกิดก้อนข่อยบ่ได้นี่ถาดพระเอาถาดนี่พี่น้องเบิ่ง ดากรู้เบิดนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ ถาดเขาเรียกว่าถาดเขาเรียกว่าถาดพื้นบ้านนะพี่น้อง พื้นกับพื้นโพดพื้นโพดนะพี่น้องอันนี้เป็นถาดตกทอดของครอบครัวนะครับผมหลายร้อยปีนะครับผมข่อยเอามาเฮ็ดกินพี่น้อง นี่จะเป็นผักเกษตรนะพี่น้องเห็นบ่กินแล้วกรุณาอย่านอนหันหน้าใส่กันนะจ๊ะมันจะเหม็นนะพี่น้องอันนี้จะเป็นผักกระเนียงผักกระเนียงเนี่ยมันจะเป็นกินแบบคือสมัครก็จะเอาไปอ่านแกงเส้นใหม่นะครับผมแต่ว่าบูมน้อยนี่กินบ่คือหมูได้พี่น้องข่อยเอามากินกับไข่ดาวนะจ๊ะ กินมันสิคือจังกินแม่งแข้งเนี่ยไหมพี่น้องกินชิวๆเนี่ยไหมพี่น้องแห้งกินเนี่ยมันแห้งเพิ่มความเผ็ดนี่คือผักขะแยงนะครับผมผักพื้นบ้านเนี่ยพี่น้อง อันนี้เกาหล่ำกะหล่ำกะหล่ำนะจ๊ะ เขากระเสียวไข่ดาว เอาไข่ดาว มาเรียงหน้าไว้อยู่ในถาดพื้นบ้านนี่พี่น้องก็เอิ้นว่าไข่ดาวลุยสวนได้พี่น้อง สวนกับสวนโพดสวนพ่อได้พี่น้องเอ้ยผักกระถินหลายกว่าหมู่ข่อยว่าแม่นสวนผักเกษตรเพราะว่าผักเกษตรมันหลายกว่าหมู่ น่ากินนะครับผม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ครับ อันนี้เราก็จะราดน้ำยำลงมาเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ราดน้ำยำเลยบัดนี้ ราดน้ำยำนะจ๊ะ บ่เห็นหนอนไข่ดาวบัดนี้ <laughs> เอาไข่ดาวเสีย <laughs> อุ้ย เพราะว่ามันยำปูอัดบัดนี้ <laughs> โอ้ยมันเห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่เห็นอยู่ครับผมนี่แหละพี่น้องก็เอิ้นว่ายำไข่ดาวลุยสวนทรงเครื่องนะครับผมสูตรบูมน้อยร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะเจ๊นะเจ๊ แปว เห็นบ่พี่น้อง เป็นตะกินบ่พี่น้อง พร้อมแล้วเราก็จะมาสแต็กนะครับผมเราก็จะมาสแต็กกันเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะพี่น้องเอ๋ยมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ยำไข่ดาวเด้อพี่น้อง ไม่ได้ขายได้พี่น้องอยู่ร้านไม่ได้ขายได้พี่น้องจะมา เขาให้กินนะพี่น้อง ผมมาเฮ็ดกินเองนะครับผมคืออยากพี่น้องงานมันเกิดนะครับผม เกิดอยาก <laughs> ยังแต่ใครกันยังได้ดาวพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจตั้งสิเนาะมันบอก ไข่ดาวกับ ข้าวโพดนะครับ การทำยำมันไม่ได้ยากนะพี่น้อง แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ผักกระแยงพี่น้อง ผักกระแยงไม่ได้เป็นคิ้วๆ ยังไงล่ะคืออยากยำไข่ดาวอ่ะ คืออยากอะไรก็ทำกินนะพี่น้อง <laughs> ผมหน่อยเป็นคนที่แบบว่า ฉันคืออยากกินเนี่ยคือ ก็คือเฮ็ดกินเลยนะพี่น้อง วันนี้ลูกค้าเยอะมาก มาแล้วพี่น้องไม่หงอนกันนะครับ มากินข้าวกับบูมด้วยพี่น้องเด้อกินเผื่อ FC อยู่นะจ๊ะ อ้างแต่ว่าอยู่บ้านเจ้าของมีผักเกษตรหลาย อ้างแต่ว่าปลูกไว้หลายเลยเบิ้งขนใส่ขนใส่ประสันพี่น้อง ย่านแต่บ่ปิ ย่านแต่บ่อิ่มข่อยก็ได้ ช่วงนี้ผักเกษตรนะมันเกิดขึ้นมันเกิดบ่อยได้พี่น้องเพราะว่า ฝนตกห้ามมัน จะสินคืนจริงเอา พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ไข่ดาวเลยพี่น้อง ไข่ดาวทอดแบบสีสวยเลยพี่น้อง ไข่เงินผ่อนนะคะไข่ดาวค่ะ ไข่ดาว ไข่ดาวงามๆพี่น้อง ไข่ดาวลุยสวนนะครับ เป็นคนที่ชอบกระถินด้วยพี่น้องเพราะกระถินมันแซ่บไปดีครับผม ทุกอย่างที่เป็นอาหารพื้นบ้านบูมกินได้หมดเลยพี่น้อง ทุกอย่างที่เป็นอาหารพื้นบ้านบูมกินได้หมดนะพี่น้อง ยกเว้นเคียร์แอลกอฮอล์นะครับเพราะว่ามันขม <laughs> ผักกระแยงพี่น้อง ส่วนมากก็ไม่มีใครทำนะพี่น้องกินผักกระแยงกับยำนี่มีแต่บูมนี่แหละกิน ผักกระแยงมันหอมนะพี่น้องหอมดอกผักกระแยง กินผักหลายๆพี่น้องมันห้ากว่าหน้าตาดีคือเขาเจ้าเนาะแม่นบ่ มันห้าหน้าตาดีคือเพิ่น ไข่ดาว ไข่ดาวใส่ปูอัดนะพี่น้อง ไข่ดาวใส่ปูอัดนะครับผม ใส่ปูอัดเน้นๆยั่วๆนะพี่น้องแล้วก็ม้วนใส่กันเลย อีหลี สมอยากอีหลีพี่น้องต้องเป็นน้ำข่อยหิวเข่าป่ะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยยิ้มก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่น้อง เพราะว่า เมื่อย พี่น้องเอ้ย ขอกำลังใจจาก FC หน่อยนะครับผม ขอบพระคุณ FC มากๆเลยนะครับผมที่ ให้กำลังใจบูมด้วยดีเสมอมานะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้หลานหน่อยเด้อ เอาไปเอาซ่อนมาเหรอ เอาซ่อนมากับพ่อใส่ มันข้าวโพดเบิด ไปข้าวโพดสีก่อน ข้าวโพดยำข้าวโพดไข่ดาวใส่ปูอัดแล้วก็ กินกับผักด้วยพี่น้องแบบแซ่บ ช่วงนี้ฝนตกก็ระวังด้วยพี่น้องเด้อระวังเลยเด้อพี่น้องครับ ขับรถขับลาก็ระวังด้วยนะครับ ชื่อพายุก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อพายุเนี่ยชื่อไม่เพราะเลย ใช่ไหม ชื่อพายุอย่างก็สื่อสั่นเนาะ ตั้งแปลกๆ มันก่อนแห้งพี่น้อง อร่อยเบอร์นะครับผม แซ่บเบอร์แซ่บพี่น้อง ไข่ดาวหมดไป2 ฟองแล้วนะครับผม อันนี้ก็กับฟองสุดท้ายแล้วพี่น้อง ยำไข่ดาว3 หน่วยพี่น้อง อิ่มบ่อิ่มก็เอามันลุกเด้อบักฮานี่ อุ้ย อิ่มบ่อิ่มก็มาแบกเขาลุกนะเด้อพี่น้อง ที่มันต้องอิ่มแต่บัดนี้ อร่อยจริงๆวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ลูกค้าเยอะ ผักเกษตรไม่กินกับยังกระแสบได้พี่น้อง กินกับยำหอยนางรมกินกับส้มตำอย่างเงี้ย ยำอะไรก็กินได้พี่น้อง ไข่ดาวอร่อยเลยพี่น้องพวกเราโอ้โห ไข่ดาวยางมะตูมพี่น้องเอ๋ย ดีนะมันเป็นยางมะตูมนะถ้าเป็นยางมะตอยนี่ กินบ่ได้แมว ก็จะมันสมข่อยอยากอีหลีได้พี่น้อง สมอยากอีหลี ให้ยำมาเหนือแล้วมายำกินไหมพี่น้อง มันแซ่บ ยำอร่อยเลยพี่น้องอ่ะ หมดแล้วจ้ะฟองที่3หมดแล้ว บูมเป็นคนที่ไม่กินข้าวตอนดึกด้วยพี่น้อง ข่อยสิบ่กินข้าวยามดึกเด้ เพราะว่า ย่านอ้วน กินแต่กับข้าวกินแต่กับมันนะ แซ่บหลายเอา ถ้ากินผู้เดียวนี่ใส่มือเลยพี่น้อง ข้าวสังคมเหมือนใส่สอนอยู่ มันกินง่ายไหมพี่น้อง อิ่มเหรอ หมดแล้วจ้า เหลือแต่ผัก อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเบิร์ดเหรอแม่ คือเป็นอยากกินต่ออยู่บัดนี้ อิ่มแล้วพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะพี่น้อง ให้พี่น้องเราก็ ตอนนี้ก็พายุ มันเข่านะพี่น้องมันสึกเอาฮอด ไม่ได้10หมดเลยพี่น้องครับ ก็ให้ทุกคนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผม กินเผื่อ FC อยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ซับตะไคร้ให้ได้เด็ดแน่ได้พี่น้องอ้อย กดลิ้นพันกัน กดซับสไครบ์ซับตะไคร้ให้แน่ได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้บูมหน่อยเด้อพี่น้องครับผมเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวบูมก็จะพามาทำยำอีกนะครับผม นะครับอยากให้บูมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง บูมพรุ่งนี้บูมก็ จะเดินทางไปมุกดาหารนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับขาซับตะไคร้ให้หน่อยเด้อพี่น้องครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม อิ่มสมอย่างอยู่พี่น้องครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม